สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ กลุ่มอุตสาหกรรมเคมี สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมวิทยาการวัชพืชแห่งประเทศไทย สมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทย กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเกษตรกรผู้ปลูกผักแบบเกษตรเคมี พร้อมด้วย 4 พรรคการเมือง พรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคก้าวไกล ชี้ทางรอดภาคเกษตรกรรมไทย ต้องบริหารจัดการเพาะปลูกให้ได้มาตรฐาน GAP ใช้สารเคมีเกษตรอย่างปลอดภัย ควบคู่กับการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ เพื่อเตรียมรับมือกับภาวะขาดแคลนอาหารทั่วโลก เปิดโอกาสทางเศรษฐกิจด้านสินค้าเกษตรไทย ย้ำจุดยืนครัวไทยสู่ครัวโลก
ครับก็จาก สงครามรัสเซียยูเครนที่ค่อนข้างจะยืดเยื้อนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยูเครน ซึ่งเป็นพื้นที่เพาะปลูกที่สำคัญที่สุดของยุโรปนะครับการที่ปุ๋ยเคมีไม่สามารถส่งออกจากรัสเซียและเบลารุสได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นวิกฤตนะครับที่ทำให้พืชผลทางการเกษตร ในช่วงไตรมาสที่3และไตรมาสที่4คิดว่าจะขาดแคลน ซึ่งขณะนี้หลายประเทศที่เป็นผู้ส่งออกเนี่ยก็กลัวนะครับว่าพืชผลทางการเกษตรจะลดลงก็เลยยิ่งไม่ส่งออกใหญ่เพราะฉะนั้นวิกฤตการขาดแคลนอาหารขณะนี้ได้เกิดขึ้นในหลายจุดทั่วโลกนะครับซึ่งก็เกรงนะครับว่าไตรมาสที่4เนี่ย ก็จะขาดแคลนหนักนะครับซึ่งผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยในวิกฤตเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าประเทศไทย ในฐานะที่เราเป็นผู้ส่งออกข้าวเป็นครัวของโลกแล้วก็เป็นผู้ส่งออกอันดับ12ของโลกเนี่ย ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าในอุตสาหกรรม อาหาร เพื่อส่งออกเนี่ยทุกประเภทนะครับได้รับอานิสงส์ก็คือได้รับออเดอร์เข้ามาทะลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอุตสาหกรรมเดียวในขณะนี้นะครับที่มีการเติบโตสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ที่ประกอบการ กังวลเนี่ยไม่ได้กังวลเรื่องราคาเท่าไหร่แต่กังวลเรื่องของ supply หรือว่าพวกเกี่ยวกับวัตถุดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับที่จะต้องนำจากส่วนอื่นเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการก็พยายามที่จะปรับตัววางแผนนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอย่างที่บอกครับว่า ปัญหาเรื่องของ food security หรือความมั่นคงทางอาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องประเด็นใหญ่ นะครับนอกเหนือไปจากประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในทั่วโลกขณะนี้แต่ว่ามันเฟ้อของก็แพง แต่ขณะเดียวกันก็ขาดแคลนอาหารด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสของประเทศไทยครับในการที่จะรีบเร่งในการที่จะวางแผนในการผลิต นะครับแล้วก็เพื่อการส่งออกแล้วก็เพื่อบริโภคภายในประเทศเพราะผมเชื่อว่าวิกฤตนี้ถ้าเกิดสงครามของรัสเซียยูเครนเนี่ยตามข่าวที่แจ้งกันว่าจะยืดเยื้อมันจะส่งผลไม่ใช่เฉพาะปีนี้นะครับอาจจะเป็นปีหน้าและอีกปีต่อๆไปอีก 2-3 ปี แน่นอนครับเรื่องของภาวะเงินเฟ้อนะครับผมต้องพูดว่าอย่างนี้ก่อนเงินเฟ้อทั้งโลกเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ผู้ซื้อในต่างประเทศเองก็ได้รับความกดดันเรื่องของ การจับจ่ายนะครับ อำนาจการจับจ่ายแต่เนื่องจากว่าตอนนี้ดีมานด์เรื่องของอาหารเนี่ยมันสูงมาก เพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนนะครับวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งผู้ประกอบการผู้ส่งออกของเราตอนแรกๆก็มาปรึกษากันปวดหัวเพราะว่าราคาวัตถุดิบทุกอย่างเพิ่มขึ้นไป 30-40% นะครับแต่ว่าตอนนี้เมื่อผลิตออกมาแล้วต้นทุนก็แพงขึ้นตามวัตถุดิบเหล่านั้นแต่ว่าตอนนี้ดีมานด์มันมากกว่าเพราะฉะนั้นอย่างในยุโรปเนี่ยนะครับมีการสั่งซื้อเนี่ยทุกราคา นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ขอให้ส่งของให้ได้เท่านั้นเองนะครับก็อย่างที่ตะกี้ได้เรียนนะครับตอนนี้เราต้องกลับมาบริหารจัดการความเสี่ยงเรื่องของการขาดแคลน supply มากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการตอนนี้ก็ไปหาแหล่งใหม่ๆ นะครับในการที่จะเสริมเพื่อไม่ให้ขาดข้อ2เนี่ยการทำสัญญาระยะยาวยอมที่จะเซ็นเป็นปีๆนะครับยอมขึ้นปรับราคาทุกๆ2เดือนนะครับและส่วนที่3เนี่ยผู้ส่งออกพวกอาหารสัตว์ผู้ที่ส่งที่ต้องนำอาหารสัตว์เข้าเนี่ยตอนนี้เขาปรับเรื่องสูตรการผลิตอาหารสัตว์โดยเอาวัตถุดิบในประเทศเข้ามาผสมลองใช้ดูนะครับ3อย่างทำไปพร้อมๆกันครับ